Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, everybody, just like that.
วอยเอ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 วอยเอเอเออืมเป็นไงครับทุกคน ผมร้องเพลงพอไหมครับทุกคน ก็เจ้าเพลงนี้บอกเลยว่าผมนี่คือแบบเป็นต้นฉบับนะครับ คือแบบที่เห็นเขาลงกันตาม YouTube นี่คือแบบเขาแบบ ซื้อลิขสิทธิ์จากผมไปนะในมูลค่าประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ ก็ในวันนี้เราจะไปทำการวอเอเอกันนะครับทุกคน ไม่ไม่ใช่ <laughs> เออ วันนี้เราจะไปทำการเออรีวิวเจ้าตัวละครคัตเทนเคียวโคสึกันต่อเลยละกัน คือเป็นตัวละครที่บอกเลยนะครับว่า หลังจากที่ได้ไปส่องทีมของมาเซฟมาคือเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมมองว่าโคตรจะเก่งและเกรียนมากๆนะคือไม่ไม่แพ้ชิรายุกิเลยนะสองตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าได้อยู่ด้วยกันเมื่อไหร่เนี่ยผมรู้สึกว่าจะเป็นความบรรลัยแห่งทีมตรงข้ามเลยนะครับ <coughs> โอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมที่จะไปรับชมคลิปแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยละกันนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยเนาะและที่สำคัญเลยนะตอนนี้ใกล้จะครบ หนึ่งพัน subscribe แล้วนะครับก็ ช่วยกันกดให้มันถึงเร็วๆหน่อยละกันนะขอย้ำอีกสักรอบละกันนะเพื่อที่จะได้แบบมาทำคลิปแจกของรางวัลคืนกำไรให้คนดูนะทุกคนนะอืมผมอยากจะแจกเต็มทนแล้วอะครับไป เดี๋ยวเราไปสู่เนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับสำหรับเจ้าตัวละครคาเทนเคียวโคสึนะครับคือจะเป็นตัวละครทางส่วนของ สายเอ่อ def นะครับคือจะเป็น def รองเท้านะคืออยู่ในตำแหน่งของเออ มันเป็นคล้ายๆ support มากกว่าที่จะเป็นแทงล้วนนะสำหรับเจ้าคาเทนเคียวโคสึนะจริงๆมันก็ยืนแทงได้นะ จะอยู่ทางสามารถความชำนาญอยู่ที่เอ่อควบคุม fury ถูกโจมตีแล้วก็เพิ่มเลือดนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนที่ skill combo ของเจ้าคาเทนเคียวโคสึเลยละกันนะครับสำหรับ combo นะ จะสร้าง damage ใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใบเป้าหมายนะต่อเนื่องหนึ่งรอบนะแล้วก็หลังจากโจมตีจะฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงของตนเองเลยนะครับก็คือ ดาบไฟวิญญาณนี่คือจะเป็นของเคียวราคูนะแล้วก็เคียวราคูจะมีความสามารถในการดูดเลือดเหมือนกันนะครับใครที่ปั้นก็จะรู้นะเดี๋ยวผมเปิดให้ทุกคนดูนะคือบอกเลยนะว่า เป็นหนึ่งตัวที่แบบเหมือนเจ้าของดาบมากๆนะครับอ่าเคียวราคูอ่ะเคียวราคูอยู่ตรงนี้นะครับ เคียวราคูนะครับนี่นะครับทุกคน เมื่อโจมตีไปจะทำการเอ่อฮิวเลือดขึ้นมา นี่นะครับ เออสร้าง damage เพิ่มเติมเสร็จเป้าหมายนะแล้วก็เออมันอยู่ตรง passive skill ใช่ไหม นี่นะมันจะเพิ่ม เอช พี สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่สูญเสียไปนะครับคือมันจะฮิวเลือดให้ตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ของ เอช พี ที่เสียไปนะครับก็คือเจ้าคาเทนเคียวสึคือจะเป็นกรณีเดียวกันกับเคียวราคุเลยนะครับคือจะเป็นการฟันเพื่อเพิ่มเลือดนะอ่ะเคียวราคุจะเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่สูญไปทั้งสิ้น อ่ะที่สูญเสียไปทั้งสิ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะครับก็คือ heal ยี่สิบห้าในเอ้ย heal ห้าใน ยี่สิบห้าทุกคนเข้าใจใช่ไหม อ่ะสมมติว่าทุกคนเสียเลือดไป ยี่สิบห้า นะครับจากเต็ม หนึ่งร้อย นะครับมันจะทำการคิด ห้า ส่วนใน ยี่สิบห้า นั้นน่ะก็คือเท่ากับห้านะครับ heal ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้า หน่วยให้กับเลือดที่เราเสียไปเข้าใจใช่ไหม อ่าเออผมก็ไม่รู้ผมจะอธิบายให้คนดูเข้าใจนะคือผมเข้าใจแนวนี้นะ อ่าก็ประมาณนี้ครับคือมันจะฮิวเลือดเหมือนกันนะแต่ว่าคัตเทนเคียวสึนี่คือมันจะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตัวเองเลยนะครับคือเคียวราคุนี่คือจะฮิวแค่ตามที่เลือดที่หายไปนะแต่ว่าคัตเทนเคียวสึคือยิ่งเลือดเยอะก็แรงไปเลยนะคือแบบไม่มีข้อจำกัดนะตรงนี้แบบถือว่าดีมากๆนะคือดีกว่าเคียวราคุทั้งฮิวแรงกว่าแล้วก็แบบเพิ่มเยอะกว่าด้วยนะครับ แล้วก็มาต่อที่เอ่อ ultimate skill นะครับเงามืดโจมตีนะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับลดอัตราฟื้นฟู fury ของเป้าหมายลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องหนึ่งรอบ แล้วก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใบเป้าหมายนะครับ จะสร้าง damage เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี สูงสุดของตนเองนะครับจะไม่เกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของตัวเองนะครับหลังจากปลุกตื่นอาวุธเฉพาะ จะเพิ่มผล skill แล้วก็สุ่มเป้าหมาย สาม ตัวลด fury สองร้อย หน่วยนะครับแล้วก็อัตราฟื้นฟู fury สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นอีกนะครับหนึ่งรอบนะคือบอกเลยว่าเกรียนมากๆนะคือ skill เนี้ย จะมีความคล้ายคลึงกับชินจินะครับคือจะเป็นการดูด fury เป้าหมายนะคือมีโอกาสจะดูด fury อ่ะเข้าใจใช่ไหมแล้วก็ลดอัตราฟื้นฟู fury นะแต่เจ้าตัวละครเขาเขียวสื่อเนี่ยคือจะสร้าง damage เพิ่มเติมใส่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับก็คือถ้าเกิดทุกคนได้ดูคลิปเออรีวิวทีมมาเซฟผมไปนะครับว่า เจ้าคาเทนเคียวสื่อเนี่ยคือปาดแต่ละรอบคือ damage จะคงที่มากๆนะเพราะอะไรเนี่ยเออแอปแคปคัดแจ้งเตือนนะ <laughs> ผมเอามาตัด intro เมื่อสักครู่นี้ ก็เออใช้คำว่ามันจะฟาดแบบคงตัวพอสมควรนะเพราะว่า เลือดของมันจะอยู่คงตัวจริงไหมแล้วมันจะฟาด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใครที่นึกภาพไม่ออกย้อนไปดูคลิปที่ผมได้ลงไปได้นะครับคือเจ้าคาเทนเคียวสื่อนี่คือแบบจะฟัน damage ค่อนข้างจะคงที่นะคือไม่ค่อยคลาดเคลื่อนเท่าไหร่นะสำหรับ ultimate skill ตรงนี้นะจะอยู่ที่ช่วงล้านกว่าๆนะของมาเซฟนะ และหลังจากนั้นมันจะทำการสุ่มลด fury นะหากว่าปลุกตื่นนะเฉพาะนะคือลด fury สองร้อย หน่วย ถือว่าเยอะนะครับคือการคือเทียบเท่ากับการที่อิจิโกะล่มปลุกตื่นอะฮิวให้เพื่อนในทีมหนึ่งทีเลยนะก็คือสองร้อยหน่วยนะแล้วก็ อัตราฟื้นฟู fury เนี่ยคือเพิ่มจากหนึ่งรอบกลายเป็นสองรอบเลยนะคือยิ่งทำให้หนืดขึ้นกว่าเดิมอีกนะถ้าเกิดว่าไม่มีตัวฟื้นฟู fury แบบป้าอะไรอย่างนี้นะมาช่วยนี่คือทีมนี่คือเละได้เลยนะครับแบบ fury ไม่ขึ้นนะครับ อาจจะเป็นประมาณนี้สำหรับ Ultimate Skill นะบอกเลยนะว่าเกรียนนะสำหรับเจ้าคาเทนเคียวสึ แล้วก็เอ่อ passive skill นะครับเงามืดซ่อนเร้นนะครับตรงนี้คาเทนเคียวสึอัตราลด damage เพิ่มขึ้นอีกทั้งสิ้นเท่าไหร่วะเดี๋ยวผมขอดูซิ เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ก็คือจะเพิ่มขึ้นตามแต่ละเลเวลด้วยนะไม่ได้คงที่แค่นี้ แล้วก็เมื่อถูก Fury Attack นะครับโจมตีนะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เงามืดซ่อนเร้นทำงานนะครับ แล้วก็ทุกรอบนี่คือเงามืดซ่อนเร้นจะทำงานได้สูงสุดเออสามครั้งนะครับ เงามืดซ่อนเร้นนะฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่เสียไปนะครับ เอ้ยเท่ากับ เอช พี สูงสุดนะครับอ่ะแล้วก็จะทำการ ฟื้นฟู fury อีก สองร้อย แต้มให้กับเจ้าคาเทนเคียวโฮสึเลยนะครับบอกเลยนะครับว่าตรงนี้คือเป็น passive ที่โกงมากๆนะครับ คือถามว่ามันโกงยังไงนะคือการฮิวเลือดนี่คือมันไม่ได้อะไรมากมายอยู่แล้วแต่คือมันจะเกรียนตรงที่ว่ามันเพิ่ม fury ให้ตัวเอง สองร้อย หน่วยจริงไหมครับ แล้วคือมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ skill นี้ติดก็คือตัวละครตีมาทั้งสิ้น หก ตัวเนี่ยคือต้องติดขั้นต่ำหนึ่งครั้งแหละแน่นอน แล้วทางส่วนของเจ้าคาเทนเคียวสื่อนี่คือมันอยู่ทางส่วนของหอหงแดงนะครับหงแดงนี่คือ มันไม่เชิงมันไม่ใช่เต่าดำจริงไหมเต่าดำคือโจมตีมาจะเด้ง fury เยอะใช่ไหมครับแต่ว่าตัวละครสายอื่นที่ไม่ใช่แบบเต่าดำก็จะโดนตีมาก็เด้ง fury เท่าๆกันทุกตัวนะครับแต่ว่าทางส่วนของหงแดงเนี่ย เมื่อโจมตีธรรมดานะจะได้ fury เยอะขึ้นมากว่าเดิม แล้วก็มี passive เด้ง fury ให้อีกจากการโดนโจมตีนะคือมัน เทียบได้กับการเป็นสายเต่าดำไปในตัวเลยนะครับ ก็คือแบบ โดนโจมตีมาก็คือมีโอกาสเพิ่ม fury อีกนะ แล้วก็คือแบบตีธรรมดาเองไปเนี่ย ตีธรรมดาไปเองเนี่ยแบบเข้าไปฟาดปุ๊บก็เพิ่ม fury อีกนะอ่ะเป็นไงทุกคนผมบอกเลยนะว่าแบบมันเกรียนจริงๆนะสำหรับเจ้าคาเทนเคียวสื่อนะก็มีฮิวเลือดอีกนะอันนี้คือผมไม่ได้อวยนะ เออทุกคนก็ลองพิจารณาเอาเองนะคือเหมือนเป็นการเอาสายหงแดงกับสายเต่างอยมารวมกันเลยนะครับคือโดนโจมตีก็เพิ่ม fury ขึ้นอย่างเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าโจมตีเองก็เพิ่ม fury เยอะเหมือนกันนะครับ เจ้าตัวละครนี้ก็เลยผมก็เลยถือว่าแบบ มันควรจะเป็น god tier เลยนะสำหรับ meta นี้นะถ้าเกิดว่ามันเข้ามานะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูทางส่วนของเออ รายละเอียด skill กันสักหน่อยละกันนะว่ามันจะแบบเป็นยังไงกันบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเคนะครับทุกคนก็นี่จะเป็นลักษณะของตัวละครเจ้าตัวละครคาเทนเคียวโคสึนะครับก็บอกเลยนะว่าอืม จริงๆตัวมันไม่ได้ดูมันไม่ได้ใหญ่นะแต่ว่ามันดูใหญ่เพราะว่ามันมีสองตัวละครด้วยกันเนาะเป็นสายดับไฟวิญญาณคู่นั่นเองเนาะก็ถือว่า มีรายละเอียดค่อนข้างจะสวยนะแต่รู้สึกว่าดาบมันใหญ่มากเลย <laughs> คือดาบมันใหญ่คือจะเป็นคล้ายๆกับมุมมุมมองอ่ะมุมกล้องอ่ะมันจะใหญ่นะเออดูทุกคนก็สังเกตเอาอ่ะตีธรรมดาไปสิ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมลืมเปิดเพลงนี่ผมลืมเปิดเสียงนี่หว่าก็ว่าทำไมไม่มีเสียง โอเคนะเปิดตอนนี้ยังทันใช่ไหม ตอบผมทีว่าตอนนี้ยังทันใช่ไหมครับ โอเคนะตีมา นี่นะเดี๋ยวเราจะมาลองทำส่วนของ Fury Attack กันเลย Fury Attack นะครับโจมตีมา ปาดหก stack นะปั๊บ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 ทิมไปดอกนี้ หนึ่งห้าศูนย์สี่นะให้ทุกคนจำตัวนี้ไว้นะครับเลขข้างหน้าคือหนึ่งห้าศูนย์สี่ข้างหลังอีกสองตัวคืออะไรผมจำไม่ได้นะแต่คือหนึ่งห้านะก็คือประมาณแสนห้านะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่รอบที่สองนะ ว่าคาเทนเคียวสื่อนี่คือมันจะปาด damage เท่าเดิมหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าแต่เมื่อกี้ รายละเอียด skill นี่คือสวยมากๆนะครับ ก็จริงๆได้เห็นจากเซิร์ฟ global มาแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ดูชัดๆจริงๆแบบ damage เดี่ยวจริงๆนะครับ ก็คือถือว่าเท่นะ มา แล้วก็เออ skill combo นะครับ เข้าไปโจมตี ปั๊บปั๊บปั๊บอืม แบบ เฮ้ย เท่นะ ผมบอกเลยเท่มากนะ skill นี้คือแบบ ปล่อยให้แบบเป็นนินจา <laughs> เข้าใจใช่ไหมแบบปุ๊บปุ๊บยึกยักยึกยักไปยักมานะ บอกเลยว่าแบบสวยนะ มา แล้วก็มาดู ultimate skill อีกสักรอบนะ เออ อันนี้เหลือแค่ห้า target นะ ดูซิว่า damage จะคงที่หรือเปล่านะ ปาดไปสิ ปั๊บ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 นะครับ ดอกนี้ก็เออ damage หายไปนิดหน่อยนะครับนะก็ถือว่าไม่ค่อยคงที่ไหนลองปาดสิ รอบที่สามนะ ปั๊บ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 นี่นะครับโอ้ยโคตรสวย คือแบบผมบอกตามตรงนะแบบสวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกรอบนึง อันนี้คือผมไม่ได้จะอวยนะ คือแบบมันสวยจริง ทุกคนก็ลองดูเอาเองนะ คือมูรามาสะยังไม่สวยเท่านี้นะ อ่ะ skill combo ปั๊บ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  นี่เป็นไงทุกคนบอกเลยอีโคตรสวย <laughs> ขออภัยในคำหยาบนะ คือมันสวยจริงนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการเออลดความเร็วลงให้ทุกคนดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ อ่ะเดี๋ยวตอนที่มันตีมาขอเพิ่มสักหน่อย โอเคมา skill ไปนะครับ อ่ะลดความเร็วลงดูนะทุกคนปึ๊บหายตัวไปทิ่ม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 นะครับ แล้วก็ปึ๊บลงมานะทุกคนแบบเหมือนมีแบบดาบโผล่มาจากพื้นนะทิ่มขึ้นมาใส่ damage สุดท้ายนะครับ ถือว่าเท่มากๆนะคือคาเทนเคียวสึเนี่ยมันเป็นเงานะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะว่ามันจะเป็นอย่างนี้เนาะแต่ว่าสวยมากๆนะคือ เท่าที่ดูมาเนี่ยคือผมให้เลยนะว่าตัวละครตัวเนี้ยคือต้องอยู่ในหนึ่งในห้าของตัวละครที่มีความสวยงามของ skill ที่สุดในเกมนี้แล้วแหละ อ่ะเข้าไปตีสิปั๊บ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 นี่นะครับ แล้วก็หิวเลือดด้วยนะทุกคนลองสังเกตดีๆนะมันหิวเลือดด้วย เป็นไง บอกเลยนะครับว่าเจอพลังแห่งวอเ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 ข้าไปนี่คือแบบผมนี่เป๋กันเลยทีเดียวนะเรามาเจอตรงนี้ต่อโคตรสวย มา ultimate skill นะทิมไปปั๊บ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 โบ๊ะเข้าไปนะครับ เออตายไปสามมาได้ skill ต่อเลยมาปิดฉากปั๊บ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 นี่นะครับบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับก็เป็นประมาณนี้นะคือแบบบอกเลย skill มันสวยจริงๆนะ แล้วก็การใช้งานนี่ถือว่าดีมากๆนะสำหรับเจ้าตัวละครคาเทนเคียวโคสึนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับก็คงต้องได้ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องผมไว้หน่อยละกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำการวอเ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 อต่อแล้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคนะก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องได้ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ